สวัสดีครับเพื่อนๆเมื่อนี้ก็เดินสายอีกคือเก่าพี่น้อง วันก่อนนี่ก็ไป เฮ็ด ฟื้นทุเรียนให้เพิ่นอยู่สาย โทเนาะพี่น้องเนาะ นิคม เมื่อนี้อาจารย์วิระเพิ่น โทรมาอีกแล้วครับ ปลูกทุเรียนไว้ ยี่สิบกว่าต้นว่าซั่น ตายลงหมดล่ะ ตายลงจากยอดเลยว่าซั่นใบเลี้ยงตายลงว่าซั่น จะเป็นหยังไงมาเบิ่งให้อาจารย์แหน่ว่าซั่นมันว่าซั่นเด้ครับ เมื่อนี้ก็ เกิดเลยสิไปเบิ่งให้เพิ่นได้ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาสาเหตุนำกันว่ามันเป็นอิหยัง ไปพี่น้องไปโนนเจริญ บ้านรักนะครับเนาะตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดพี่น้อง ไปดำหน้าไปเบิ่งให้เพิ่น พี่น้อง ตัวนี้ก็ กำลังเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็ คนนั้นคนนี้ก็โทรมาบอกเนาะพี่น้องเนาะกันว่ามีมีเวลาว่างก็จะไปเบิ่งให้จังซี่ล่ะครับ ไปครับไปกันเนาะปัดผลค่อยว่ากันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะไป อาจารย์ มาหาอาจารย์พี่ชาย
เออ
จะดูแลทุเรียนให้แก
อืม
ไหนอาจารย์ทุเรียนอยู่ไหนล่ะ
ที่หลังบ้านเถอะ
ไปไป
อ่ะที่หน้ากัน
ไปดูเอาไปแบงค์ยังเราไปยุติจะได้ไปเบิ่งก่อน
อืมหลังบ้าน ไปลงอยู่
โอ้ลงเลื่อนดีแล้วครับเนาะ
ไปลงอยู่กไฟอยู่
ยกไฟบ่ครับ นี่เด้ปุ๋ยมักกันหลายหลายได้ครับ
ฮะ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกปุ๋ยมักที่ต้นดีตัวนี้
อืม
ปุ๋ยคอกนี่เลยครับนี่ปุ๋ยมักนี่ เพื่อนๆอาจารย์แกเป็นอาจารย์เกษตรนะ ดูถ้าแกทำปุ๋ยหมัก
แต่ปุ๋ยขี้
เปลือกผลไม้ปวก
เอ่อ ปุ๋ยคอกขี้วัวครับแกบผสมกัน
แกบกับปุ๋ยคอกขี้วัวโอ้ มี ผงเป่าตื้อ มาดูหลังบ้านโอ้
อ่า
พื้นที่ต่ำเกินอาจารย์
อ่าตามด้วย ผมด้วยเนี่ยผมด้วยเนี่ย มันจะตามลงมาเรื่อยๆ
ก็ พอได้อยู่
นี่ นี่แหละอาการของมัน ที่พ่นดินขึ้นสูงอยู่นี่
อืม
ก็ที่สดชื่นได้เลยคนออกมาเนี่ย <laughs> ฝนตกฤดูกันมันก็อุปนาเป็นห้องอยู่นี่ก็มันมีน้ำออกทางไปอยู่
ฝังลึกเกิน
ฮะ
ปลูกลึกเกิน
อืม
ให้มันโผล่ขึ้นมาอีกสักหน่อยเด้อ
เอา
ให้ให้ให้ถุงมันโผล่ขึ้นมาสักหน่อยประมาณนี้
อืม
ให้มันพ้นโคกขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ
ปากปากกับปากถุงนะ
แล้วมันจะ ขับผมปากถุงให้ปากถุงโผล่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ
อืมอืม อืม
อ่ามันจะงามถ้าแบบนี้ล่ะน้ำมันต้นช่วงมันหน่อยๆอยู่น้ำมันจะมาขังวางนี่นะเวลาฝนตกแห้งๆนะพี่
อ๋อ อ๋อ
จะเทศให้มันแบบ เอ่อ หากมันหากมันเน่า
แม่น
แต่ว่ามันบ่ทันเป็นเน่าข้อดินดอกแต่ว่าหากมันเสีย
บ่บ่ต้อง
คือมันอมน้ำเกิน
บ่ต้องขุดเลยก็ได้แม่นบ่
บ่ต้องขุดเลยครับ
บ่ต้องขุดเลยตั้ง
บ่ต้องขุดหลุมลงไปตั้งไปเลย
ตั้งไว้เลย
ตั้งตัดหักแก้วแล้วก็ตั้งไว้เลยครับตั้งแล้วก็
จัดนะแก้ว
ใส่แกบนี่ผสมนี่นี่แกบห้องจริง
อืม เออ
ผสมกับดินเครื่องตัวเครื่องกล้วยเขาเลย
โกยกันเลย
ครับช่วงใหม่ๆอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยบ่ต้องใส่หยังดอกครับต้องให้มันรัดใบที่ก่อน
โดยบ่ ตั้งตั้งไว้เลยมันเถอะคุณคุณดินสูง
ตั้งไว้ ครับคนดินสูง
เอาพวกมันนี่มาผสม
ครับผสมแล้วเขากับกวดเข่ากล้วยเขาครับ
กับดิน โกยเข่าโกยเข่า
ครับ
อย่าไปโกยถม
ก็ถ้าเขาบ่เฮ็ดจังซั่นปัญหามันสิเป็นจังซี่แหละครับนี่แก้แก้บ่ตก
อืม
แล้วรัดใบขึ้นมาปั๊บพอรัดใบขึ้นมาแล้วก็โลนใบแล้วก็โลนใบก็โลนอยู่หั่นบ่บ่เซาจักเที่ย
ตั้งปึ๊บ
ตั้งปึ๊บครับ
มันนี้ถมมาถมมา
ครับ
อันนี้ต้นอยู่นี่เนาะ
ครับให้เลียปากถุงไว้นำแหน่
จัก อืมเรือปากสูง
เลียเลียหน่อยเลียหลายก็บ่เป็นหยังเลียสภาพมือก็ได้เลียแต่ว่าผมหลายก็ผมจะเอาไว้จักสองนิ้ว
อืมอืมอืม
ไว้สองนิ้ว
โอ
ประมาณนั้นนี่เห็นบ่ครับมันจะโลนไปเรื่อยๆจังซี่นะ
้เอาละ อืม
คือมันสิบ่มันสิบ่ไปบ่มาจักเที่ยครับ
โอ้
สิบ่ไปว่าอันนี้อาจารย์อ่าสิมีปัญหาเรื่อง เพลี้ยไฟลงกินแหน่สิ สิก่อนบัดทีนี้มันค่อยมันค่อยโลน
อืมเพียไฟ
อาจารย์ต้องฉีดยาเสียเพลี้ยไฟนำเด้ แล้วกันคันผูกหลายเดี๋ยวผมจัดฮอร์โมนมาให้ผมไปเอาฮอร์โมนของผมก็ได้
ดีแล้ว
ฮอร์โมนครับพวกพวกฮอร์โมนฮอร์โมนผมน่ะไปขับไปบ้านน่ะไปเอาฮอร์โมนของผมแล้วก็
อืม อืม
มันน่ะ น้อยๆซ้ำนี่ใส่ขวดเดียวก็เป็นปีพุ่นละ
เออเออเออซอยกันซอยกัน
ใส่ชุดเดียวบ่เกินบ่เกินสามร้อยหรอกครับ
อืมซอยกัน
ค่าฮอร์โมนนั่น เอ่อปลูกบ่หลายจังซี่ไหมครับปลูกยี่สิบ สามสิบต้นจังซี่ชุดเดียวไปปีนึงเลย
อืม โอ้ดีดีดีเดี๋ยวไปเอา
ชุดเดียวปีนึงเลยหลักครับมันสิแบบทั้งเร่งรากเร่งต้นเร่งหยังของมันอยู่หั่น
อืม
มันจะดีดีที่สุดเลยครับแต่ตอนนี้อาจารย์ผมว่า
โอ้ดี
อ่าหน้าแล้งมันสิขึ้นให้อยู่ครับ
เออบ่ท่านบ่ท่าน
เอาตัว บ่บ่ต้องบ่ต้องขุดเอาไว้ทำนี่ก่อน
อันนี้อันที่ปลูกแล้วแล้วไป
แล้วแล้วไปครับ
อืมนอกจากที่ปลูกซ้อม
เดี๋ยวผมจัดฮอร์โมนขึ้นมาคันเร่งรากกระชากรากขึ้นมาก็ก็ ก็ก็ฟื้นเนาะครับ
เป็นงอกสิ
บ่
รอดอยู่เด่นเนาะ
รอดรอดครับรอด
รอดอยู่
รอดครับ
อ่า
ปัญหาที่ว่าเฮา ปลูกปลูกเลิกเกินไป
แม่น
แล้วก็เฮา บ่รักษาใบแบบเชื้อรากับอ่า
บ่ได้ฉีดอีหยังจักเทื่อ
บ่ได้ฉีดหยังจักเที่ยมันเป็นจังซี่ครับ มันจะโลน
อือ โอ้ลูก
มันมันรัดยอดขึ้นมาแล้วก็เพลี้ยไฟกิน
เพียไฟ
ครับผม
แม่นไหม
เนี่ยเอาชุดฮอร์โมนกับผมกับยาให้ผมมาชุดหนึงเนี่ยพ่อ ลงทุนบ่ถึงห้าร้อยดอกใช่ไหม
นั่นแหละ
ครับการผสมแกลบนี่
อ่าแซ่บ
นี่การการผสมแกลบกับดินนี่นี่อย่างนี้ถูกที่สุดเลยพ่อเวลาเวลาแกลบเน่าเห็นบ่ครับนี่
อืม แม่นแม่น
นี่เห็นบ่ครับนี่
ติดพ่วน
นี่นี่แบบนี้นะคือ
ติดโปร่ง
จะโป่งดินมันจะโป่งนี่เฮ็ดถูกต้องสุดแล้วแต่ว่าอาจารย์ฝังฝัง
อืม เลิกเกินไป
ฝังเลิกเกินไป หาฝังแล้วให้ให้มันโผอยู่ประมาณนี้ให้ถุงโผอยู่ประมาณนี้พ่อ
อืมก็แม่นแล้วแม่เนาะ
พ่อโผอยู่ประมาณนี้พ่ออ่าเรื่องการเซ็ตน้ำเฮาถึงน้ำมันจะอื่นทั้งไตก็จริงบ่เป็นหยังขอแต่ให้พ่นมันใหญ่ขึ้นมา
นี่ก็
ไอ้ตรงนี้มันเป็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 นที่สูบน้ำเนาะ
เป็นสีดำ
เวลาเวลาฝนฝนฝนตกมันสิมันสิอื่น
อืม
อื่นก็บ่เป็นหยังครับเพียงแต่ว่าเฮายกโคกขึ้นให้สูง
นี่ก็สูงสูงพอบ่เนี่ยน้ำ
อ่าสูงคือก็นิดน้อยก็ได้เพราะว่าหน้าหน้าฝนเฮามันสิมันมันเป็นน้ำมันแรงมันเป็นแรงอื่นน้ำถึงอาจารย์สิไอ้มันขุดข้อลงไปก็จริงอยู่แต่ว่าตัวนี้มันอมอมน้ำแต่ว่าเฮายกโคกขึ้นมาสูงกว่านี้นะจะบ่มีปัญหาเลย
อีกจักหน่อยก็ได้ อืม
ขัดไก่มันบ่เคลียร์เห็นเห็นห่างจังซี่เนี่ยป่านนี้มันปุ่งเลยเด้ อ่ะเขาต้องคุเอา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 อันแนวความไปก็ได้ เอาตะไคร้เอาตะไคร้กันไก่เคียเออกันไก่เคียเหงามันซื่อๆครับ
กันไก่เคีย กันไก่เคีย อ๋อ
เออ
อ่าอันนี้เป็นตลอดอยู่เลยนี่
ครับนี่แหละครับกัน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 เขาเฮ็ดแบบสูงสูงขึ้นมาจักหน่อยมันเป็นจังซี่นะ
อืม อ๋ออ๋อ
นี่ครับนี่ครับ ถึงน้ำมันไหลมันสิบ่เป็นหยังครับพอแต่เขายกยกโคกขึ้น
อืมน้ำบ่ได้ขังน้ำบ่ได้ขัง
น้ำบ่ได้ขังแต่พอแต่เขายกโคกขึ้นครับ
อืม
นี่ครับ
อืม
อาจารย์ใส่ท่อก็ได้เพราะให้ย่านย่านดินมันไหลหนี ใส่ท่อเขากันใส่ท่อให้มันไหลออกไปเลยก็ได้ เพื่อบ่ให้น้ำมันไหล
โอ้หมองมองเฉพาะมองนี้
ครับผมใส่ท่อลงไป
อืมอืมโอ้โอ้โอ้
เพราะมันบ่เป็นหยังครับ
เฉพาะบ่บ่ต้องใส่รวงเลยใส่เฉพาะหมองจังซี่
พอแต่ให้น้ำไหลออกซื่อ บ่ต้องใส่ด้วยลงใส่ใส่แต่หมองเขาเห็ดโคกนี่
อืม
ครับผม
โอ้
เพราะพวกนี้มันจะได้เป็นโพดดินเพราะว่าหากมันจะหากมันจะได้ออกมาสีน้ำไหมครับ
อืมอืมแม่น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 
หากมันจะได้ออกมากินได้ทีน้ำ
เออถูกต้องแล้ว
ครับผมเพราะว่าทุเรียนมันจะหากแก้วมันจะบ่บ่ค่อยหาอาหารหรอกครับมันจะหาอาหารแต่หากปล่อยมันสูงเป็นเครื่องพี่
เออผิวผิวผิวดินเนาะ
คือผิวผิวดินครับมันจะกินหากผิวดินหากตะขาบครับ
ผิวผิวผิวดิน อันมือที่ลงคูก็ได้เด้เนาะลงโอ้
หาก แต่ครับลงคูเลยหมดเลยครับลงคูไปเลยครับ
ที่
อืมครับผมบ่ต้องถอนถิ่มลงคูหมดเลยซื้อมาใหม่ลงคูให้หมดเลยครับ
อ๋อเนาะ ซื้อมองไหนทุเรียนซื้อมองไหน
แต่ในคมแล้วมี
ที่ ร้านไหนก็ได้สิ
การไหนก็ได้ซื้อมาโหลดครับ
มีร้านประจำปะ
อ่าซื้อ บ่ต้องซื้อต้นใหญ่หรอกครับจากซื้อต้นน้อยกับพ่อ
เจ็ดสิบเส้น
ถามเขาว่าทุเรียนมันถึงปีแล้วปีกว่า
มันก็อยากขายมันก็สิบอกเหมือนตัว
นี่ก็อยู่คือเก่าหมดล่ะ
อืมอืม
สูง บานเวลาน่ะน้ำท่วมมาหากมันก็อยู่น้ำมูลนี่สิ
โอ้น้ำฮะมันจะมา
ซุ่มหากมันอยู่ทั้งผีเออบานนี่มันก็หากทั้งผีกับบ่เน่าเด้เพราะว่า
อืมบ่
อยู่หากสูงๆบ่ล่ะ
เป็นหลังเต้าให้ได้
เป็นหลังให้เตาให้ได้ต้องเฮ็ดให้เป็นหลังเตาให้ได้
ปูนสูงตั้งเลย
ตั้งเลย บานนี่เขาโคกเขา กบขึ้นมานี่เขาบ่ได้กบหลายดอก แต่ไปจะให้ไกลเคียกับพ่อบ่ต้องกบหลายดอกบานเขาค่อยเอาปุ๋ยมาใส่เอามันมันจะใหญ่เองมันดอกโคกมันน่ะ เฮ้ยมันดอกพี่คนเดียว ตอนนี้ไม่เขาปลูกเท่านี้กับพ่อ ศอกนึงนี่กับพ่อ บ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดหลาย เราของสูงไว้ ก็จะขอตัวกลับนะอาจารย์ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปเอาของมันกับผม ครับผม
เอาไว้เอาไว้
ครับ เอาผมด้วยครับ
เดี๋ยวจ้าอ่าครับก็เลยว่า
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเขาก็ได้ออกมาแล้วครับ อาจารย์เพิ่น จะให้มาเบิ่งให้เนาะครับเนาะ เอ่อ ก็สาหัสแน่อยู่ดอกพี่น้อง เพื่อนๆดินมันเป็นดินอุ้มน้ำดินหลังบ้านมันดินน้ำมันแฉะไหมครับดินดินไส้ขี้เป็ดเนาะ ขี้เป็ดขี้หมูขี้หยังก็ที่เข้มแน่เนาะ ทีนี้ เพิ่นบ่ยกโคกบ่ยกกันแท้บ่ยกขึ้นเป็นหลังเตาเพิ่นก็เอาจอบขุดขึ้นแล้วก็ ประมาณนั้น ยี่สิบเซนเนาะ บ่ถึงฟุต เพิ่นก็ฝังลงไปเลยครับอาจจะนี่ฝังจะจมเนาะ ฝังจนจมลงไปจนบ่เหลือเบ้าไว้นะครับ ที่นี่ พอฝนหน้าฝนมาน้ำมันอื่นเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดให้เขานะถึงจะว่ามันเป็นโรครากเน่าโคนเน่าก็จริงครับแต่ว่า เขา อุ้มน้ำชุ่มน้ำเกินไปครับ เฮ็ดให้เขาบ่เจริญเติบโตบ่ได้ดี อ่าผมก็สิจัดฮอร์โมนแล้วก็สิ เอายิปซัมมาให้เพิ่น ให้เพิ่นใช้แล้วก็แนะนำเพิ่นเนาะครับนะว่าให้เพิ่นยก เอามาปลูกใหม่ครับปลูกคู่กันเลย ปลูกคู่กันโลดครับแต่ว่ายกขึ้นสูงกว่าเก่าเนาะครับเอาตั้งไว้เลย ถึงจะดีแล้วก็ผสมแกลบกับดินใส่ขึ้นมาเนาะพี่น้อง ตามดาบนาลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะไผ่พระถ้ำนั่นแหละครับ เอ่อจะได้ทำได้ดอกพี่น้องเอ่อ ถึงว่าฮอร์โมนดีหรือว่าปรับพาดินได้แต่ว่า เอ่อภูมิทัศน์เพิ่นบ่ได้เนาะ ปลูกอยู่หลังบ้าน น้ำมันแฉะเกินไป เอาลองเบิ่งพี่น้องผมก็สิจัดฮอร์โมนจัดนั่นมาให้เพิ่นเนาะจะได้ส่ำใดก็ ค่อยว่ากันไปเพราะว่ารถไถมันเข้าไว้บ่ได้เนาะพี่น้อง มันเป็นหลังบ้านนะมันติดในหมู่บ้านเนาะให้เพิ่นยกบอกใช้บอกจกยกคู่ขึ้นเอาเองเนาะครับ ไอ้ขึ้นสูงๆเนี่ยมันหนีน้ำหนีน้ำขึ้นได้จักศอกหนึ่งหรือสองศอกนี่ก็ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับบ่ตายแล้วครับ สำหรับทุเรียนน่ะมันมักน้ำอยู่ครับขอแต่ว่าเหงามันเหงามันโศกเหงามัน น้ำมันบ่ น้ำมันบ่ขังเนาะครับ ถึงเวลาเขาเมื่อเขาใหญ่แล้วเขาใส่น้ำหลายแล้วเขาดูด โค่นเขาจะแห้งเองครับ โดยโดยธรรมชาติเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอยติดตามกันไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เอ่อช่วงนี้กำลังเฮ็ดปลูกทุเรียนกันหลาย คนปลูกใหม่ปลูกหลายก็ให้ตามหน้าไปเบิ่งให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับติดตามคลิปต่อไปครับผม